เบิ่งพี่น้องเอ้ยแดด อยู่ต่างประเทศเนาะ ประเทศซาอุเขาสิจอดรถจังซี่เด้ บ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาล่ะเขาไว้ไหม หม้องเก็บในห้องในหออย่างดีเนาะรถเนาะ บ้านเขาบางทีราคาแพงปานใดระดับล้านก็ ระดับราคาเป็นล้านนี่ก็ ตากแดดอยู่จังซี่แหละ เบิดปีเบิดชาตินะ รถแขกนะ เป็นจังซี่แหละ อยู่ประเทศนี่นะมันจอดจังซี่เด้ อันนี้จอดหันท้ายรถออกมาข้างถนนนี่ถูกทางถูกกฎหมายละ คันเฮาที่จอดลอง ขวางน้ำหน้าบ้านบ่ได้ผิดกฎหมาย ตากแดดจังซี่ได้รถบ้านได้คือกันเป็นไปที่ไปหมดเลย จอดแบบนี้แล้วก็ตากแดดจังซี่บ่มี บ่มีหม่องจอดคือบ้านเฮาได้บ้านเฮานี่โอ้ย แล่นมานี่จอด เข้าไปไว้ใน ห้านในหยังพุ่น มีห้องมีเฮียนให้รถอยู่เนาะของเขาตากแดดจังซี่เบิดปีเบิดชาติแล้วจะสิไปต่างประเทศมาห้าปีสิบปีก็อยู่จังซี่แล้ว เบิ่งไปหยัง มันสิตากไปเทศเลยต้นรถก็ยังแดดร้อนๆนี่เนาะ แดดร้อนนี่ มันเป็นจังซี่ไปหมดเด้ มันเป็นจังซี่ไปหมดว่าซั่นไป ซี่แหละ ตากแดดพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ประเทศซาอุเป็นจังซี่แหละ นี่เฮียนหลังใหญ่อยู่ดอก แต่ว่าก็ หม่องจอดรถบ่มีจอดนำถนนจังซี่แหละกินถนนได้บัดนี้ หม่องจอดรถ เขาตำก้นบัด เสียเงินให้เขาบัดนี้เป็นจังซั่นนะ นี่แหละ เจ้าจอดรถจังซี่แล้วเขามาส้นเจ้าเสียเงินให้เขาเด้นี่ เพราะเขาเสียเงินให้เจ้านะ เป็นจังซั่นกฎหมายเขาเนาะ คือบ้านเฮาเด้ แห้งแล้งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สถานที่สุดยอดเลยทางแห้งทางแล้งเพิ่นน่ะ แดดเปรี้ยงๆ เบิ่ง ฮ้อนคักเด้ เป็นซี่แล้วนี่ก็ ใช้กันสนทะเลนี่แหละ นี่เป็นของสถานที่ดับเพลิง ของรัฐบาล ต้นสนทะเลขึ้นเบิดแล้วเต็มเบิดแล้ว นี่ ตะกี้บ่มีทางลาดยางเขาก็เฮ็ดลาดยางเขาเฮ็ดสองปีนี่ สองปีกว่านี่นึงเด้ ตะกี้บ่มีแล้วบ้านก็บ่ขึ้นหลายปานนี้ซ้ำปานดอกเห็ดขึ้นเดี๋ยวนี้ เพิ่งมีแต่ขยงขยะเห็น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง นี่เบิ่งบ้านก็ ป่าขยะ นี่บ้านบ้านลูกไส้ของยายเด้ หลัง สองหลังติดกันนี่ ทรงเดียวกันนี่หน้าต่างออกมานี่ร้านลูกไส้นั่นกับบ้านลูกไส้ ลูกไส้ยายนี่กับบ้านยาย หลังใหญ่ แดด ฮ้อน ว่าท่านได้เที่ยงอะไรอย่างในเก้าโมงเช้าเนาะบ้านเฮาก็สิบ่ายโมงกว่าเนาะ บ้านเฮาบ่ายโมงเด้เดี๋ยวนี้ แต่กำลังเริ่ม สามสิบเจ็ดสามสิบแปดอะสามสิบแปดอะเดี๋ยวนี้ นะเก้าโมงเช้านี่นะ เอาเขาลงมาเส้นนี้ก็เนาะ เอฟ ซี เนาะ ฮ้อนค่อยว่ากันไหม ประตูบ้านย้ายย้ายก็มีสามประตูพุ่นเด้ บ้านหลังไง โอเคโอเคค่อยคุยกัน ไหมเนาะ เอฟ ซี เนาะสวัสดีครับผม